มาดูความแข็งแกร่งครับของฟอร์ดเลย อุ้ยเขาเหยียบเลยอะ <laughs> ลึกมาก อันนี้ต้นพยุงครับห้ามเข้าใกล้เด็ดขาดเลย ไม่ว่าแมคโครหรือรถไถครับ ผิดกฎหมายนะ แต่ทีนี้ไม่รู้นะที่โฉนด เขามีสิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้ ลงหารสามครับ ไร่ละ ห้าร้อยบาท กับรถไถคันใหญ่ๆ ดินกล่อมครับ เราชอบแต่ความมันอย่างนี้เลยเวลาตัดรากยางครับดังครบๆดีนะ แบบเอียงๆตะแคงตะแคงไปเลยครับ โอ้ลึกจริงๆชอบมากอย่างนี้ มิดด้ามมิดด้าม อันนี้เป็นหน้าฝนด้วย ไถค่อนข้างจะง่ายครับ ไม่มีคำว่าจมครับ ไม่มีการยกหางอีกต่างหาก <laughs> โอ้ไถอ้อมเลยอะ ถอยเสียบถอยเสียบอย่างเดียวครับ อุ้ย ช่วงนี้ รถดำยังไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะเราจะตะเวนหารถไถครับเพราะว่าเป็นช่วงไถนาไถสวนกันครับ โซนนี้จะหยุดการทำงาน ของอ่า แมคโครครับ ดอกยางเต็ม คันนี้ <laughs> ไถสุดยอดอะ มีแต่มิดกับมิดครับ เสียงกระหึ่มเลยครับเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ สมกับราคาครับ ห้าร้อยบาทต่อไร่ อันนี้น่าจะทำการปลูกมันสำปะหลังครับ เอ้ย ชนเลยครับ <laughs> สมบุกสมบันนะวะ ใครไส้ไม่ดีไส้ทะลักนะคนขับอะ ถอยลูกพี่ถอย โอ้โคตรใหญ่อ่ะ ตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมเลยครับ ต้องเก็บให้หมดครับ เดี๋ยวมาดูตอนตัดรากยางครับ เขาจะให้ต้นยางที่ตัดแล้วอ่ะเหลือประมาณห้าเซนนะ ออกจาก ตัวผาน เหลือนิดเดียวอ่ะ เราต้องโดดลงครับ ลึกจริงๆลึกมาก เต็มผานเลยครับ